เนาะ มาเด้อ มาเด้อ ชะอม เคยบ่พี่น้องกินชะอมกับตำบักหุ่ง สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับผู้ข้า baokileng channel นะครับพี่น้อง มื้อนี้มา มาพี่น้อง ตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่งแต่ได้ข้าวปุ้นกับปลาหมึกนะครับพี่น้อง แกล้มข้าวปุ้นกับปลาหมึกครับ ขนมจีนครับ ว่าสิซั่วใส่กันมันคือสิบ่คักปานใดเนาะ เอาแบบนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่าหลายยายห่างครับพี่น้อง ผักแกล้มก็มีมะเขือเนาะ มะเขือ มะระ ขนมจีนพี่น้อง แซ่บแฮงเหมือน เอา บ่วงเนี่ยครับ ก็ง่ายใช้มือไปเลย ครับ มือ ฝีมือเมียตำให้พี่น้องเอ้ย แซ่บ โอ้ มะเขือใหญ่ๆ เลย คักโพดนั่นน่ะ มะเขือ เข้ากับบ้านใหญ่ๆ เนาะ เนาะ ของแซ่บบ้านนา กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับ มาเด้อ มาเด้อ ครับผม ครับผม เคยบ่พี่น้องกินผักอมกับตำบักหุ่ง สุดยอดครับ หาแซ่บบ่ได้พี่น้อง มันแซ่บ ขนมจีน สุดยอด เดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเอ้ย อร่อย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง กินไปกินมาก็อิ่มนะครับพี่น้อง เบิ่ง เบิดไปหลายเติบครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวแหล่งแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวแหล่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม